ผมรักลูกสาวแม่แทบแย่ แต่ลูกสาวแม่รักเขาแทบบ้า เขามีหนึ่งพัน เขาให้เธอหนึ่งร้อย เรามีแค่หนึ่งร้อย แต่เราให้เธอได้หมด
หนังสือเล่มเดิมขึ้นมา
เราสู้คนที่รักแกได้หมด แต่เราสู้คนที่แกรักไม่ได้
ค่อยๆเปิดอ่านมัน
คนบนโลกมีเป็นล้าน แต่ทำไมไม่รู้ เราถึงเลือกรักแก ความรักที่เราให้แกไป
ใน
มันคงไม่มีความหมายเลยสินะ
ความที่เธอบรรยายทุกครั้งช่างมีความหมายต่อฉันก็ไม่รู้อะไรทำให้เธอเปลี่ยนก็ไม่รู้เหตุใดเธอถึงลาจากเธอปล่อยความฝันเป็นเพียงภาพในอากาศแล้วเธอก็ไปเธอยังอยู่ตรงนั้นเธอยังอยู่กับฉันอยู่ในความทรงจำครั้งเก่าเวลาผ่าน